จบอีกหนึ่งคันนะครับ ไมตี้เอ็กซ์ นะครับมาติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าวันนี้วันอาทิตย์ลูกค้าสะดวกวันอาทิตย์ก็ไม่มีปัญหาครับผมรับติดตั้งหมดไม่มีวันหยุดนะครับผมทำทุกวันนะครับโอเคครับคันนี้เป็นระบบ ธรรมดานะครับไม่มีปั๊ม power นะครับผม เป็นกระปุกธรรมดานะครับผมนี่เรามาตัดแปลงเป็นมอเตอร์พวงมาลัยไฟฟ้า กันนะครับ ตำแหน่งมอเตอร์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่อเอตรงนี้ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ยอยก็เสียบกลับเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับมีกล่องควบคุม1ใบนะครับโอเคตำแหน่งการใช้งานเปิด on ครับ หน้า on พอไม่ต้องติดเครื่องนะครับผม นี่ครับเลี้ยวได้เลย นี่ครับมือนิ้วเดียวนะครับ นี่ครับ ความเบานะครับล้อเคลื่อนอยู่นะครับผมไม่ได้ลอยอยู่ ไอ้แกนพวงมาลัยก็ต่ออยู่นะครับเลี้ยวได้จริงนะครับนิ้วเดียวจริงๆนี่ครับ นี่ความเบาก็อาจจะเบากว่า power นะครับแต่ในการขับขี่เร็วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเบาจนเกินไปนะครับขี่ได้ง่ายนะครับราคาก็สบายกระเป๋านะครับราคาก็จะถูกกว่า power นะครับแต่ว่าการใช้งานดีกว่า power แน่นอนสำหรับคนที่ไม่เคยลอง นะครับก็ไม่รู้ว่าพวงมาลัยไฟฟ้ามันดียังไงนะครับตามความเชื่อผิดว่าพวงมาลัยอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ดีนะครับก็คือถ้าคนยังเชื่อระบบเดิมๆนะครับก็ใช้ระบบเดิมไปนะครับแต่ถ้าคนได้ลองพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าพวงมาลัยไฟฟ้ามันดียังไงนะครับผม นี่ฝากร้านไว้หน่อยครับ ช่างนายนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับได้ รับติดตั้งทุกรุ่นได้ทุกรุ่นนะครับผมสวัสดีครับ